แชทจะช่วยทุกคนรู้สึกปลอดภัย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ช่องคนบ้านนอกครับ <laughs> ช่องคนบ้านนอก ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ <laughs> ไม่เคยไลฟ์เลยครับ ไม่เคยไลฟ์ <laughs> ขอต้อนรับสู่แชทสด อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณ และปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชน สวัสดีครับ ช่องคนบ้านนอกครับ <laughs> ขออนุญาตไลฟ์สดสักประมาณ 1 ถึง 2 นาทีนะครับ <laughs> มีคนเข้ามาชมหรือเปล่าเนาะ <laughs> เอ๊ะ เราจะเห็นผู้ชมจากตรงไหนเนาะนี่เนาะ <laughs> เอ๊ะ เราเห็นผู้ชมจากตรงไหนเนาะนี่เนาะ อ๋อ อ๋อ นี่เนาะ <sighs> อยู่ ทำงานกะดึกครับ ทำงานกะดึก กลางคืนก็ทำงาน เป็นคนบ้านนอก อุ้ย คนดูจ่อย <laughs> ใครรู้หายไปแล้ว คนดูหาย ว่าจะหยุดจะจบแบบไหน จะหยุดจะจบยังไงเนี่ย โอ้ ไปถึงไหนไลฟ์สดฉัน กำมัน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณกามอน ลุงเคยกินตำบักหุ่ง ระยะนี้ไม่ค่อยได้กินนะครับ ตำบักหุ่ง <laughs> กินแต่น้ำพริกปลาทู <laughs> ทดสอบครับ ทดสอบ พอดีทำงานนะครับ ทำงานดึก ทำงานกะดึก ทำงานอยู่กะดึก ทดสอบไลฟ์ดูว่า โทรศัพท์ไลฟ์สดไปถึงไหน ครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกวันนี้ไม่มีแม่ครับ ไม่มีแม่ตำน้ำพริกปลาทูให้กิน มีแต่แม่ยายครับ แม่ยาย แม่ยายใจดี ตำน้ำพริกปลาทูให้กินทุกวันเลย <laughs> ขอบคุณครับแม่ยาย ขอบคุณครับแม่ยาย <laughs> ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยู่ที่ไหนกันบ้างเนาะนี่เนาะ อยู่ที่ไหนกันบ้างเนาะนี่เนาะ โอ้ย หยุดหาย หาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย แล้วจะขอไลฟ์สดขณะนี้นะครับ ขอไลฟ์สดขณะนี้ เขาหยุดกันยังไงเนาะนี่เนาะ <laughs> เฮ้ย ขอหยุดการไลฟ์สดนะครับ หยุดยังไงเนาะนี่เนาะ เฮ้ย หยุดไม่ได้แล้ว หยุดยังไงเนาะ หยุดไลฟ์สด ปิดยังไงล่ะ อู้ ปิดยังไงเนาะนี่เนาะ <laughs> อุ้ย หยุดบ่เป็นแล้ว ซวยแล้ว <laughs> ซวยแล้ว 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 เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ คอมพิวเตอร์เล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> ปิดยังไงเนาะนี่เนาะ ซวยแล้ว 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 เขาหยุดยังไง เขาหยุดยังไงนี่ เขาหยุดยังไง หยุดยังไงเนาะ ฮ่า